เสียงอ่านหนังสือนี้ เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกอ่านหนังสือ หนังสือ100นิทาน ล้านกำลังใจ เป็นการรวบรวมเรื่องราวอันก่อให้เกิดความกระจ่างทางความคิด หรือที่เรียกว่าปัญญาญาณ จากหลากหลายชนชาติทั่วทุกมุมโลก โดยนำมาเล่าเรียงในรูปแบบของนิทาน เพื่อถ่ายทอดแง่คิดในการดำรงชีวิตที่งดงามด้วยปัญญาภาคที่ 1 พรหมลิขิต Destiny เรื่องที่ 2 เจ้าตัวอ่อน เจโรนิโม ฉันอยากรู้จังเลยว่า กบพ่อเฒ่าหายไปไหนนะ เจ้าตัวอ่อนเจโรนิโมครุ่นคิดออกมาดังๆในวันหนึ่ง แกว่ายไปจนสุดขอบสระนู่นแล้ว ก็หายไปจากสายตา จนกระทั่ง จ๋อม นั่นไง แกโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็ทำไมเจ้าไม่ลองถามแกดูเองล่ะ เจ้าปลาน้อยตัวหนึ่ง ท่าทางเจ้าเล่ห์เอ่ยแนะนำขึ้น ทั้งนี้เพราะรู้อยู่ว่า กบตัวใหญ่ไม่ใคร่อดทนกับพวกตัวอ่อนเท่าไหร่นัก แต่เจโรนิโมก็ยังสามารถรวบรวมความกล้าเข้าไปถามได้ ท่านกบผู้เฒ่าที่เคารพขอรับ มันเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ ถ้าท่านจะกรุณา มันมีอะไรบางอย่างที่กระผมอยากจะถามท่านขอรับ ข้าไม่กรุณาหรอก กบเฒ่าตอบกลับมา แต่อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลย คืออย่างนี้ขอรับ เจโรนิโมพูดอย่างเขินอาย คือท่านช่วยเล่าให้กระผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันมีอะไรที่อยู่เลยไกลจากโลกนี้ของเราออกไป ก็ได้ ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังก็ได้ หางเสียงของกบเฒ่าออกจะดูหมิ่น เลยจากตรงนี้ไปเป็นแผ่นดินแห้ง แผ่นดินแห้งนั่นน่ะ มันมีต้นหญ้าเขียวขจีขึ้นเต็มไปหมด มีทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกบัตเตอร์คัพสีทอง ดอกเดซี่สีขาวหอมหวาน แล้วก็มีแผ่นฟ้าสีครามที่มีกลุ่มเมฆสีขาวชวนฝัน นอกจากนั้น ก็ยังมีแสงอาทิตย์ที่สว่างสดใสไปทั่วอีกด้วย ว้าว เจโรนิโมร้องออกมาอย่างลืมตัว มันไม่เคยจินตนาการถึงโลกที่อยู่เลยไกลไปจากสระน้ำที่มืดดำนี้มาก่อนเลย ท่านว่าแผ่นดินแห้งหรือขอรับ มันถามย้ำด้วยความประหลาดใจเหลือเกิน แล้วท่านว่ายน้ำในแผ่นดินแห้งนั่นได้ด้วยหรือเปล่าขอรับ จะไปได้อะไรกันเล่า กบเฒ่าหัวเราะอย่างขบขัน แผ่นดินแห้งมันไม่ใช่น้ำ นั่นแหละคือความแตกต่างละ กบเฒ่าพ่นน้ำเป็นฟองแสดงความขบขันออกมาอย่างเต็มที่ เอ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ล่ะครับ เจโรนิโมยังยืนกรานจะเอาคำตอบให้ได้ เจ้านี่ช่างเป็นสัตว์โลกเจ้าปัญหา เท่าที่ข้าเคยพบมาเลยเสียจริงๆ เอาละ ในเมื่อเจ้าอยากจะเห็นนักว่ามันมีอะไรอยู่เหนือขึ้นไปตรงนั้น ข้าก็จะสงเคราะห์ให้เจ้าขึ้นขี่หลังก็ได้ เจ้าจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตาของเจ้าเอง กบเฒ่าแสดงความเอื้อเฟื้อ เจโรนิโมดีใจยิ่งนัก มันปีนขึ้นไปเกาะบนหลังกบเฒ่าอย่างว่องไว เมื่อเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็ลอยล่องไปด้วยกัน แต่ทันทีที่ขึ้นมาถึงผิวน้ำ ตูม เจ้าตัวอ่อนหงายท้องลงไปในบึงน้ำ ทะลึ่งพรวดขึ้นมาหอบหายใจ ก่อนจะเกาะเกี่ยวตัวมันไว้กับกิ่งก้านของต้นไม้น้ำ สั่นเทาไปทั้งเนื้อทั้งตัว ด้วยความตกใจและผิดหวังระคนกัน รออยู่จนกระทั่งกบเฒ่าว่ายน้ำเข้ามาหา ไกลจากบึงนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากความตาย มันร่ำร้อง แล้วทำไมท่านถึงได้เล่านิยายเรื่องความสวยสดงดงาม เรื่องแสงอาทิตย์ที่สว่างไสวอะไรแบบนั้นให้กระผมฟังละครับ ที่ข้าเล่านิยายอย่างที่เจ้าเรียกให้เจ้าฟัง กบเฒ่าตอบหยิ่งๆ ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะสิ เจ้าน่ะรู้เพียงแค่โลกในบึงน้ำนี่เท่านั้น เพราะฉะนั้น เจ้าย่อมไม่เชื่อหรอกว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายที่อยู่เลยไกลไปจากบึงนี้ พูดจบ มันก็ว่ายน้ำจากไป หลังจากนั้น เจโรนิโมไม่ได้พบกบเฒ่านั้นอีกหลายวัน แต่เมื่ออากาศเริ่มอุ่นขึ้น เจโรนิโมก็เริ่มบังเกิดความรู้สึกแปลกๆ ดวงตาของมันเริ่มใหญ่เป็นประกายสุกใสขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นดูเหมือนจะมีพลังพิเศษที่กระตุ้นให้มันว่ายขึ้นสู่เบื้องบน ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันเริ่มไต่กิ่งก้านของต้นอ้อเพื่อขึ้นไปให้เหนือผิวน้ำ บรรดาพี่น้องของมันต่างออกันอยู่ อ้อนวอนไม่ให้มันจากไป อย่าทิ้งพวกเราไปเลย ทุกตัวต่างร้องขึ้นพร้อมกัน ถึงยังไงข้าก็ต้องไป เจโรนิโมร้องตอบ ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องสัญญากับพวกเรานะว่า เจ้าจะกลับมา แล้วก็เล่าให้เราฟังด้วย ว่าเลยจากบึงน้ำนี้ไป มันมีอะไรอยู่บ้าง อย่าลืมพวกเรานะ ทุกตัวต่างอ้อนวอน ข้าไม่มีวันลืมหรอก เจโรนิโมรับคำหนักแน่น ข้าจะไม่มีวันลืมพวกเจ้าเลย แล้วข้าจะกลับมาเล่าให้พวกเจ้าฟัง ว่าข้าได้ไปพบเห็นอะไรมาบ้าง พูดจบมันก็จากไป ถึงแม้พี่น้องของมันจะรอคอยอยู่นานวัน แต่มันก็ไม่เคยกลับมา ในที่สุด ทุกตัวต่างล้มเลิกความหวังที่จะได้พบกับเจโรนิโมอีก เธอลืมพวกเราแล้วจริงๆ ทุกตัวต่างบ่นพึมพำด้วยความเจ็บใจ โดยความเป็นจริง เจโรนิโมไม่เคยลืมพี่น้องของมันเลย แต่มันไม่สามารถกลับไปหาพวกนั้นได้ เพราะมันได้กลายเป็นแมลงปอแสนสวย โผบินเข้าไปหาแสงตะวันด้วยปีกงามระยับของมันไปแล้ว มันสามารถบินเวียนวนอยู่เหนือทุ่งหญ้าสีเขียวที่พร่างพราวด้วยดอกโกลเด้นคัพสีทอง และดอกเดซี่สีขาวหอมหวาน ทั้งมันยังสามารถบินร่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าสีครามได้อีกด้วย เปล่าเลย เจโรนิโมไม่เคยลืมพี่น้องของมัน หากแต่รู้ดีว่า เมื่อถึงวันหนึ่ง ทุกตัวก็จะต้องขึ้นจากบึงน้ำแห่งนั้น และเมื่อถึงวันนั้นแล้ว ทั้งมันและพี่น้องทุกตัว ก็จะได้โผผินบินไปด้วยกัน